สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่า หน้าตาของดอกรักซ้อนนั้นเป็นอย่างไรนะพวกเราก็เลยไป ถ่ายภาพมาและก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่ ให้เห็นชัดๆนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือดอกรักซ้อนนะครับ เป็นลักษณะสีขาวนะ ถ้าดอกนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นรักซ้อนที่มีหลายๆชั้นเขาจะมี3ชั้น5ชั้น7ชั้น9ชั้น ถ้าในเชิงของการไปทำมวลสาร เครื่องรางของขลังโดยส่วนมากก็นิยมกันไปที่เมตตามหานิยมการค้าการขายนะครับเขาก็จะเอาดอกรักซ้อนเนี่ยไปทำผสมเป็นมวลสารเขาจะไม่เน้นนะจะใช้ได้ทุกดอกนะครับ แต่ถ้าสำนักไหนเกจิใดท่านจะเลือกแค่ว่า ต้องระบุว่า3ชั้น7ชั้น5ชั้น9ชั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะลำบากนิดนึงเพราะมันจะหายากขึ้นไป การเจาะจงนั้นก็ โดยเฉพาะก็หายากอยู่แล้วก็จะหายากยิ่งขึ้นไปอีกอันนั้นก็เป็นเรื่องของเอกลักษณ์ของแต่ละสำนักเขานะครับ โดยส่วนมากก็นิยมไปทำเครื่องรางแนวเมตตามหานิยมและก็ค้าขาย หน้าตาของดอกรักซ้อนนั้นคือเขาจะมีหลายชั้นกว่ารักลา อันนี้คือใบรักซ้อนที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ใช้ในทางพิธีกรรม เกี่ยวกับ ทำเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับ ส่วนการทำเสน่ห์นั้นเขาก็จะ ใช้ใบรักซ้อนที่เป็น ใบรักร่วมใจนะครับ ใบรักร่วมใจที่ จะต้องเป็นแบบว่า ก้างใบเข้ามาชนกัน อย่างที่เห็นในรูปนี่แหละครับใบรักซ้อนขนาดไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าต้องเป็นใบรักซ้อนที่เป็นใบรักร่วมใจจะสังเกตได้ตรงที่ว่าก้างใบหรือ เส้นใบเขาเนี่ยเขาจะมาบรรจบกัน นะตามในภาพเลยครับ ถ้าเป็นใบปกติทั่วไปเขาจะไม่บรรจบกันนะครับเขาก็จะไม่นิยมใช้นะเน้นว่าต้องเป็นใบรักซ้อนที่เป็นใบรักร่วมใจตามหลักพิธีกรรมที่ครูบาอาจารย์เขาแนะนำและบอกสอนกันมานะครับ ถ้าใครคิดจะไปใช้นอกเหนือไปจากนั้น เราก็ไม่มีคำตอบให้นะครับ ใบรักซ้อนค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะคนโบราณเขาถือว่าไม่ควรนำมาปลูกในบ้าน มันอาจจะทำให้คนที่มีคู่อยู่แล้วมีคู่ซ้อนเข้าไปอีก อันนั้นเป็นความเชื่อแล้วเขาก็เชื่อกันมาแล้วเขาก็คนที่มีไว้จริงๆเขาจะไม่ปลูกในบ้านนะครับเขาจะไปปลูกที่อื่น จะค่อนข้างหายากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเลยสมัยนี้ยุคนี้เขาขายกันออนไลน์เยอะแยะ ทุกท่านต้องดูกันเอาเองว่ามันเป็นของแท้ไหมมันเป็นของจริงหรือเปล่ามันตรงตามที่เขาบอกหรือไม่อันนั้น ผู้เราไม่เกี่ยวนะครับ ตกลงกันเองติดต่อกันเองไม่ต้องติดต่อมานะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือดอกรักรานะครับคำว่ารักราแค่ชื่อนั้นก็ใครจะอยากทำล่ะก็รักมันลานะครับคำว่าลานี่ก็คือลาจากนะ เขาจะไม่นิยมนำมาใช้ในพิธีทำเสน่ห์กันนะครับอันนี้คือไม่นิยมนะ จะสังเกตได้ก็คือใบรักลานี่ก็คือเห็นทั่วไปนะครับเห็นทั่วไปเลยนะใบรักลาเนี่ย จะไม่ว่าจะสีม่วง ไม่ว่าจะสีขาวนะครับเขาจะมีกลีบดอกแค่ชั้นเดียวนะครับดอกรักราเนี่ยเขาจะมีกลีบดอกแค่ชั้นเดียวเขาจะไม่มีหลายชั้นนะครับในรูปที่เห็นนี่ก็คือดอกรักรานะครับมันจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็มีโดยทั่วไปขึ้นตามถนนท้องไร่ท้องนาหรือมุมไหนก็แล้วแต่นะเขาจะไม่ นิยมมาใช้ในพิธีกรรมแต่จะถูกนิยมไปใช้ในการร้อยพวงมาลัยนะครับร้อยพวงมาลัยนั่นแหละเขาจะใช้ใบรักลานั่นแหละครับแล้วมันหาง่ายแล้วก็ราคาถูกนะตรงนี้เขาจะนิยมกันตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ
นี่เป็นใบรักซ้อนที่ผู้เล่าเคยนำเสนอไปเมื่อครั้งประมาณ ลงคลิปครั้งแรกเมื่อ ราวๆเดือนเมษายนนะประมาณวันที่ 20 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ รวมๆไปแล้วก็น่าจะปีกว่าแล้วล่ะนะ ที่เอามาให้ดูเพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้ดูว่าวิธีการเก็บรักษามีท่านผู้ชมหลายคนถามว่าจะเก็บยังไงถ้ามันผุมันเก่าแล้วจะทำยังไง คือผู้เล่าเก็บมาปีกว่าดูสภาพนะครับแล้วก็มีอีกหลายใบนะครับพอดีเก็บเอาไว้ก็เลยหยิบมาอันเดียวพอ อันนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นที่สังเกตได้เพราะว่าลงคลิปไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะหา คือถ้าเอาใบธรรมดามาดูมันก็จะเหมือนหลอกตากันได้ถูกไหมฮะคนจะตั้งข้อสงสัยว่าอันเดิมเหมือนหรือเปล่านะ คงจะหลอกตากันยากนะเพื่อเอามาพิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ยเราเก็บไว้เนี่ยเราได้เป็นปีเลยเห็นไหมเป็นปี2ปีไม่มีอะไรยังสภาพดีและคิดว่าน่าจะยังเก็บได้อีกเป็นปีก็ยังไม่ผุนะครับผู้เล่าเก็บไว้ใต้หนังสือครับตัวนี้นะเอาแทรกไว้ในหน้าหนังสือแล้วก็กบปิดเอาไว้หนังสือเล่มนั้นที่เก็บก็ใหญ่ที่จะ กลบไอ้นี่มิดแล้วก็เอาไว้ใต้หิ้งพระนะครับหรือเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะอันนี้คือวิธีเก็บรักษานะบอกวิธีเก็บรักษาสำหรับผู้ที่สงสัยนะครับ ที่เอาให้ดูเนื่องจากว่ามีคนถามมาว่าจะเก็บยังไงทำยังไงจะไม่เสียหายถ้าตามหลักพิธีกรรมเท่าที่เคยเห็นนะครับ เขาทำไม่เกิน10 วันเขาก็จะเห็นผลและรู้ผลหลังจากนั้นเขาก็จะเก็บอันนี้เอาไว้ซ่อนเอาไว้ไม่มีใครเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยังคงทนอยู่ยังคงอานุภาพอยู่แต่ณวันไหนที่ใครไปเจอหรือมีใครไปฉีกไปหลุดไปแยกออกจากกัน อันนั้นแหละถึงจะมีการคำว่าเสื่อมคลายเกิดขึ้นนะครับ หลายๆพิธีกรรมที่นำเสนอไปถ้าคุณคิดจะใช้นอกเหนือไปจากเขาคุณก็ต้องหาผลลัพธ์เอาเองนะครับถ้ามันนอกเหนือจากที่ครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนมาผู้เล่าก็คงไม่มีคำตอบให้นะครับอันนี้ตอบอย่างชัดเจนเนาะอันนั้นต้องเข้าใจนะครับสิ่งที่ทำแทนได้เราก็จะบอกคือทางเราไม่ได้รับทำพิธีแล้วก็ไม่มีเครื่องรางของขลังขายนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาในเน็ตหรือ ในสถานที่ต่างๆดูนะครับเขาก็พอจะมีอันนั้นก็เป็นเรื่องของการแสวงหาเนาะ ใบรักตัวนี้ถ้าถ่ายใหม่ๆนะครับ จะเขียวอยู่นะอันนี้มันเวลาไปปีกว่าแล้วมันก็ยังสภาพที่แบบถือว่า 99% เลยทีเดียวนะครับใบรักใบนี้นะเป็นใบรักแฝดที่เคยทำคลิปลงไปแล้ว อันนี้แฝดจริงๆนะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาก็อยากจะชี้ให้ชัดว่าถ้าใครคิดจะเลือกในสิ่งที่เขาไม่ได้บอกก็แนะนำว่าต้องหาคำตอบเองนะผู้เราไม่มีคำตอบให้ตรงนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ย้ำกันเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่เชื่อก็ขอให้เลื่อนผ่านอย่างคนที่มีการศึกษา อย่างคนที่รู้กาลเทศะมีมารยาทคนดีๆผู้ที่เจริญแล้วเขาไม่ดูถูกความเชื่อความคิดของผู้อื่นผู้ที่เจริญอย่างแท้จริงเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ